สวัสดีจ้ายายหนูจ้ามาแล้วจ้าพี่น้องจ้านะคะ มาพ้อกันนะคะมื้อนี้ อาจสิมาแบบ อยู่ในห้องนอนคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะเพราะด้วยความคิดฮอดคิดถึงค่ะ สวัสดีปีใหม่อีกที่หนึ่งนะคะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายมื้อหลายเว็นค่ะพี่น้องนะคะ <laughs> ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่ให้น้องนะคะ มีความสุขความเจริญค่ะพี่น้องนะคะการผู้ใดเฮ็ดคลิปก็ให้คลิปที่ปังๆนะคะ แล้วก็ร่ำๆรวยๆค่ะ มีความสุขนะคะ ตลอดปีตลอดไปค่ะพี่น้องพศใหม่นะคะพศใหม่เปลี่ยนใจไหมไม่ได้เคยเปลี่ยนค่ะ <laughs> คิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้อาจสิบ่มีเวลานั่งเว้าให้พี่ให้น้องฟังค่ะนะมื้อนี้ก็มาด้วยความคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง แล้วก็อัน อีหยังก็ <laughs> อันอีอันรีโมทรีโมทปิดกล่องยายมันเสีย <laughs> มันพัง <laughs> ยายก็ได้ได้กลมซองกลมซอง <laughs> โอ้ยว่าสิสั่งอันซื้อก็ยังบ่ได้ซื้ออยู่ค่ะพี่น้องจ๋านะคะวันนี้มาหาพี่หาน้องด้วยความคิดฮอดคิดถึงค่ะ อยู่แน่นห้องนอนคือเก่าค่ะนะคะ มาอั่น เว้าให้พี่ให้น้องฟังกับพี่น้องซุมื้อนี้ เป็นจังใดมาจังใดเนาะค่ะ กับพ่อใหญ่แอนโทนีสิได้พ้อกันบ่ก็ มารอลุ้นให้ยายได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะช่วงมื้อช่วงนี้ยายก็คิดเครียดแน่นิดนึงค่ะนะคะ รู้สึกว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังแหน่บ่ <laughs> ยายก็สิได้เจอพระเอกยายบ่แต่ว่าก็คุยกันซุมื้ออยู่ค่ะนะคะว่างั้นวันที่หนึ่งหันเพิ่นการวิดีโอคอลคุยมาหายาย <laughs> ก็คือเก่ากับพี่น้องนะคะก็ ความฮักความหยังเฮาก็คือเก่าก็คือเรื่องจองโรงแรมจองอีหยังก็จองเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอาจสิมีเครียดๆแหน่ค่ะ เพราะว่ามันก็ มีหลาย ๆ อย่างเนาะค่ะพี่น้องอาจสิรู้ดีว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะประเทศไทยทั่วโลกล่ะค่ะนะทั่วโลกทั่วทุกอย่างล่ะค่ะพี่น้องมันสิเกิดอิหยังขึ้นยายก็ยังบ่รู้ว่าข้างหน้าเนาะ อัน ก็คืออัน confirm พ่อใหญ่มื้อนี้ก็โทรไปหาพ่อใหญ่แล้วก็พ่อใหญ่เลาก็ส่งข้อความมาว่าเลาก็ยังสิมาคือเก่าแล้วว่าจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องยายก็คิดกังวลแหน่ก็ทั้งดีใจแหน่ก็ได้พี่ได้น้องนี่ค่ะเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าอั่นรอลุ้นนำกันค่ะ ใจหายคือกันค่ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นเนาะก็แค่เหลืออีกประมาณ เดือนเดือนหนึ่งค่ะ ถึงเดือนเดือนกว่าอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเราจองโรงแรมไว้ อันเราสิมาฮอดวันที่แปดเนาะค่ะวันที่แปดที่ประเทศไทย แต่ว่าเราสิเดินทางจากประเทศที่อันอังกฤษนั้น นะคะเราสิมาวัน ที่เจ็ดค่ะ แต่ว่าเราสิฮอดวันที่แปดระบาดในช่วงนี้ก็มีข่าวมีหยังหลายๆอย่างเนาะยายก็ย้านเขาเจ้า อิหยังก็ล็อกดาวน์ล็อกอิหยังที่เพิ่นว่าเนาะโอ้ยประเทศเนาะ หลายๆอย่างยากนำมัน โรควิบวับโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะคอยเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้ะ <laughs> ยายก็เป็นหงอยๆเศร้าๆอยู่ ก็สิบ่ค่อยสดชื่นปานใดพี่น้อง คือเครียดพร้อมละฮะลางเทื่อก็ความเครียดเข้ามาเนาะบางทีเวลาเราตั้งใจตั้งหยังไว้แล้วก็บ่รู้ว่ามันมันสิเกิดอิหยังขึ้นมันสิได้พ้อกันบ่ช่วงนี้เนาะยายก็ติดตามข่าวตลอดตลอดค่ะพี่น้องจ๋านะคะ นี่แหละค่ะคือยายอยากมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องบางคนเพิ่นอาจสิอยากฟังอาจสิอยากรู้เนาะว่ายายไปฮอดไสแล้วใกล้สิมาแล้วบ่ก็ยายก็นับมื้อนับวันค่ะคืออั่นยายก็ยื่นใบลาออกเรียบร้อยแล้วนะคะคือเจ้านายเพิ่นก็เซ็นอนุมัติแล้วล่ะพี่น้องจั่งมารอติดตามยายแหน่เด้อค่ะว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะเอาใจช่วยยายแหน่ <laughs> ยายก็อยากเจอพ่อใหญ่คือกันค่ะบ่แม่นว่าอั่นบ่อยากเจอต่างคนต่างอั่นคือเราเว้ากัน plan กันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็สิมาเจอมาพ้อกันค่ะพี่น้องจ๋านะคะเป็นกำลังใจให้ยายยายก็เป็นหงอยๆเครียดๆแหน่นิดนึงพี่น้องกังวลค่ะกังวลนะคะถามว่าคิดหลายบ่ก็คิดหลายอยู่ค่ะถึงเราสิลาออกจากงานแล้วลาออกจากแล้วบัดนี้เราก็คิดแม่นบ่คะถ้าพ่อใหญ่บ่มาหรือจั่งใดเนาะเราก็ต้องเตรียมยายก็วางแผนไว้หลายๆอย่างค่ะก็คือมื้อนี้เลาก็ confirm อีกแล้วล่ะว่าเลาสิมาคือเลาก็บอกว่าเลาบ่ตั๋วเลาบ่หยังนั่นนะยายก็ย้านแบบว่ามาเผื่อเขาเจ้าปิดประเทศปิดสนามบินปิดอิหยังประมาณนี้สิได้เจอกันบ่ยายก็ถามแล้วเนาะบัดนี้เลาก็บอกว่าเลาโทรไปถามที่สถานทูตประเทศเลาแล้วเขาเจ้าก็บอกว่ามาได้ก็คือเราต้องมีการกักตัวเพิ่มขึ้นจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องหลังจากที่เพิ่นว่ากักตัวไปหนึ่งมื้อบัดนี้ก็อาจสิมีการกักตัวเพิ่มขึ้นอีกก็บ่รู้ว่าเพิ่มขึ้นจั่งใดก็คอยติดตามค่ะยายก็ติดตามไปเรื่อยๆยายก็อัปเดตให้พี่ให้น้องฟังนะคะว่าพ่อใหญ่สิใกล้มาแล้วบ่มีคนถามเนาะอันนี้ก็คือพ่อใหญ่นั่นใกล้มาแล้วค่ะแล้วก็เตรียมเตรียมตัวเตรียมหยังทุกอย่างระหว่างสินะแล้วก็บอกว่าเลาจองเรียบร้อยเบิดส่วนทุกอย่างคุณบ่ต้องกังวลบาดนั้นเรื่องยายที่กังวลนั่นพี่น้องยายกังวลหยังย้านสนามบินเขาปิด <laughs> เดี๋ยวก็สิบ่ให้บินนะคะทุกอย่างมันสิปิดล็อกดงล็อกดาวน์ที่เพิ่นว่าเนาะพื้นที่โอ้ยมีหลายข่าวค่ะพี่น้องซุมื้อนี้ยายก็ฟังเบิ่งข่าวไปฟังข่าวไปแล้วก็เครียดแหน่นิดนึงกลุ้มใจนิดนึงค่ะเฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยได้มีเวลา <laughs> เปิดปีใหม่มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เปิดมาแล้วนะเด็กๆก็ไปโรงเรียนเนาะก็ต้องตื่นดึกลุกเช้านั่นล่ะค่ะคือหาลางเทื่อยายก็บ่มีเวลาสิมาอั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปานใดค่ะก็อยากเว้าให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องเวลาเรามันน้อยนะคะแต่ว่าอยากมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าเป็นจั่งใดสิได้พ้อกันบ่อันนี้ก็พ่อใหญ่เลาก็ บอกว่า confirm ค่ะพี่น้องแล้วว่ามาอีหลีแล้วว่าจั่งซี้แต่ว่ายายนั่นว่าฉันกังวลยายว่าจั่งซี้ล่ะก็บ่ฮู้ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นแล้วบอกว่าถ้ามีหยังเดี๋ยวฉันสิส่งข่าวคุณเองว่าซั่นแล้วว่าเนาะเราบ่ต้องกังวลแล้วว่าจั่งซี้ล่ะคือตั๋วเครื่องบินแล้วก็ที่เราจองไว้อิหยังจั่งซั้นมันก็ชัวร์แล้วแน่นอนแล้วแล้วว่าฉันบ่ตั๋วคุณดอกแล้วก็ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่ายายนั่นกังวลว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นบ่เนาะบางทีหาลางเทื่อที่มัน อันโรควิบวับหรือว่าโรคอิหยังที่มันมีตัวใหม่ๆนี่เนาะมาอาจสิแบบจั่งใดล่ะเฮ็ดให้เราปิด <laughs> ทุกอย่างยายก็กังวลค่ะพี่น้องก็เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังแรงใจให้ยายในเด้อค่ะนะคะก็เครียดแน่นิดนึงค่ะพี่น้องช่วงนี้รู้สึกว่าหาลางเทื่อก็นอนก็ปวดหัวคือกันได้กินยาพาราค่ะ <laughs> ความเครียดเครียดกำลังลง <laughs> คิดเครียดคิดกังวลหลายๆอย่างนะคะคือแบบว่า ย้านพ่อใหญ่นั่นบ่ได้มา แต่ว่าเราก็ส่งข้อความมาหายายซุมื้อซุมื้อค่ะแล้วก็บอกว่าคือเก่าทุกอย่างนะคะคือเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงอิหยังเราก็ว่าจั่งซี้ล่ะแล้วก็เฮ็ดให้ยายแบบเออมีความหวังอยู่พี่น้องว่าเลาสิได้มาหายายเนาะ ทุกอย่างแล้วก็บอกว่าเราจองไว้แล้วแล้วเฮ็ดหยังไว้เรียบร้อยทุกอย่างคือเราวางแผนทุกอย่างแล้วแล้วก็บอกว่าเราอยากมาเมืองไทยอยากมาอีหลีแล้วว่าฉันบ่ตั๋วคุณดอกระวังสิยายก็ย้านตั๋วคือกัน <laughs> ยาย ยายย้านตั๋วนะมันสิ อันตั๋วให้ยาย ออกจากงาน <laughs> ว่าสิมาเนาะพี่น้องเพิ่นสิบ่มาย้านมันเป็นหลายๆอย่างมาเพื่อสนามบินเขาบ่ให้เข้าบ่ให้บินเนาะโอ้ยกังวล นี่แหละค่ะคือความกังวล เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเฮานะคะ เอฟ ซี <laughs> สุขูสุคนค่ะนะคะเพราะว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะเขามาเบิ่งยายก็ติดตามยายนะคะเดี๋ยวยายก็สิเป็น หาพี่หาน้องอยู่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ ยายตอบคอมเมนต์นี่อาจจะช้าแน่บางที่นะคะคอมเมนต์บางคอมเมนต์ยายอาจสิให้แค่หัวใจค่ะพี่น้องเพราะว่าเวลายายน้อยอีหลีค่ะแต่ว่ายายก็ ไปหานะคะพี่น้องจะไปเยี่ยมยามถามข่าวกันค่ะคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าค่ะนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะยายก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเป็นกำลังให้ใจให้ยายนี่เด้อค่ะกังวลค่ะ <laughs> คิดกังวล หลายๆอย่าง อืมนะคะงานก็ลาออกแล้วเขาเจ้าก็เซ็นอนุมัติแล้วบาดนี้มาเพื่อพ่อใหญ่บ่ได้มาก็สิไปจังใดมาจังใดชีวิตอืมนะคะนี่คือยายวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะว่าถ้าพ่อใหญ่บ่ได้มา ยายก็สิกลับเมือยโสค่ะพี่น้องกลับเมือบ้านนะคะ เมือตั้งหลักใหม่ก่อนเมือพักผ่อนก่อนนะคะ คือยายเข้ามากรุงเทพนี่ยายก็มาดนอีหลีค่ะนะคะ มาตั้งแต่สมัยใดพี่น้องก็บ่ค่อยได้กลับบ้านกลับซองนะคะช่วงที่พ่อยายเสียนั่นก็บ่ได้เมือบ้านค่ะนั่นล่ะค่ะ คือยายอาจสิเมือพักผ่อนจักเดือนหนึ่งสองเดือนเฮาสิมาเฮ็ดหยังเฮาจั่งมาเริ่มต้นใหม่ค่ะพี่น้องอาจจะพักสมองพักร่างกายพักหลายๆอย่างค่ะ อันนี้คือเว้าไว้นะคะ สมมุติว่าพ่อใหญ่บ่ได้มาสสนามบินเขางดนะคะ งดให้แบบว่าบริการ <laughs> คิดไว้ค่ะพี่น้องแค่คิดไว้นะคะ สิ่งที่มันบ่ได้เกิดขึ้นมาก็คือแค่คิดไว้ แต่ว่าเฮาก็คิดไปหลายมันก็สิปวดหัวปวดสมองก็คิดไว้ว่าถ้าพ่อใหญ่บ่มายายก็สิกลับเมือตั้งหลักที่บ้านเฮาค่ะ เพราะว่าจั่งใดยายก็เมื่อยคือกันยายก็สิเมือพักผ่อนเมือเล่นเมือใช้ชีวิตเมือหาพ่อหาแม่เอ้ยหาแม่เฮาค่ะ หาพ่อก็บ่ได้แล้วค่ะพ่อก็เสียแล้ว <laughs> หาพี่หาน้องหาลูกหาหลานเฮาเนาะไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเฮาพี่น้องจักเดือนสองเดือนนะ อันนี้คือวางแผนไว้นะคะถ้าพ่อใหญ่บ่ได้มาค่ะบัดนี้ถ้าพ่อใหญ่มาเนาะยายก็สิอยู่กรุงเทพนั่นที่ว่าเช่าโรงแรมก็ประมาณเจ็ดมื้อแปดมื้อค่ะพี่น้องบัดนี้หลังจากนั้นยายก็สิพาเลาโอระเหยลอยลมไปเที่ยวแถวหัวหินค่ะ <laughs> plan ของยายนะคะ พาเราไปเล่นทะลงทะเลน้ำทะเลนี่คือ plan ไว้ค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องคิดไว้นะคะล่วงหน้าไว้ plan ไว้นะถ้าพ่อใหญ่ได้มายายก็สิพาพ่อใหญ่ไปเที่ยวหัวหินค่ะนะคะก็สิเห็นยายเที่ยวแล้วยายก็สิพยายามเฮ็ดวิดีโอวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะว่ายายไปจั่งใดมาจั่งใดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้กำลังแรงใจยายในเด้อจ้าเพราะว่ากังวลย้านพ่อใหญ่อั่นบ่ได้มาแต่ว่าพ่อใหญ่อั่นส่งข้อความมาหายายซุมื้อซุมื้ออยู่ค่ะ พี่น้องก็ให้กำลังแรงใจกันค่ะ แล้วก็บอกว่าเราอยากมาอยากมาหาระหว่างสีนะ อยากมาใช้ชีวิต อยากมาเห็นประเทศไทยประเทศไทยที่สวยงามแล้วก็วางสีละ <laughs> หาลางเทื่อวิดีโอคอลมาหายายโอ้ you so beautiful ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องยายก็อยู่ในชุดนอนหาลางเทื่อก็ได้หัวฟู <laughs> คือแล้วส่วนมากแล้วสิส่งข้อความมาหายายประมาณตีสี่เพราะว่าทางเขาเจ้ามันถ้าตีสี่เฮานี่หรือว่าตีสี่ครึ่งนี่ทางเขาเจ้ามันสิประมาณห้าทุ่มเนาะคือเวลาเพิ่นสินอนน่ะพี่น้อง อันเพิ่นสิส่งข้อความมาหายายบัดคือยายตื่นยายตื่นแล้วก็สิคุยกันก็สิแชตกัน <laughs> ประมาณตีสี่ตีสี่ครึ่งค่ะ เลาสิคุยแนวนี้ แต่ว่าช่วงนี้ของเขาเจ้านี่อาจสิประมาณแบบว่า คือสามทุ่มสี่ทุ่มบ้านเราทางเขาเจ้าอาจสิประมาณบ่ายนะคะ นั่นล่ะเขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพ่อใหญ่ก็ได้เลาก็บ่มีเวลาพอสิมานั่งเล่นนั่งแชตกับเราคือเวลาว่างของยายก็คือยามกลางคืนหลังเลิกงาน แต่ว่าพ่อใหญ่เลาอาจจะบ่ว่างเลาก็มันบอกอยู่ดอกค่ะว่าเลาบ่ว่างเลาก็สิบอกว่าเลาไปหั้นมานี่ห่าลางเทื่อเลาก็ไปหาลูกหาหลานเลาเนาะ นั่นล่ะค่ะเวลาของยายเวลายายที่แชตหากันข้อความหากันตีสี่ตีสี่ครึ่งห่าลางเทื่อเลาส่งติ๊งข้อความมาห่าลางเทื่อก็ยาวมาเป็นสิบยี่สิบบรรทัดพี่น้องอ่ะยายก็บ่ได้อ่านเพราะว่าห่าลางมื้อยายก็ตื่นแต่เช้าคือกันแต่ว่ายายต้องฟ้าวเฮ็ดการเฮ็ดงานเตรียมตัวพาเด็กเล็กเด็กน้อยไปโรงร่ำโรงเรียนนะคะ นี่แหละค่ะมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องว่าอัปเดตให้ฟังว่าพ่อใหญ่สิได้มาบ่นะคะนะพ่อใหญ่ก็ยืนยันคำเดียวค่ะ <laughs> ว่าจะมาค่ะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้องอ่านี่คือ คือเป็นกำลังแรงใจให้ยายเนาะค่ะว่าสิได้มาอีหลีบ่ยายก็ตั้งใจว่าถ้าเลามานะคะยายก็สิไป อั่นพาเลาไปเที่ยวหัวหิน ถ้าเลาบ่มาอีหลียายก็ต้องกลับไปบ้านค่ะ เพราะว่ายายก็ยื่นใบลาแล้วสิ้นเดือนนี้นะคะ ยื่นเรียบร้อยแล้วเจ้านายก็อนุมัติแล้วนี่ล่ะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้ยายเด้อค่ะ พี่น้องจ๋านะคะยายอั่นหนูก็มาเว้าให้ฟังค่ะ พี่น้องว่าพ่อใหญ่สิได้มาอีหลีบ่นะคะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะนะคะคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าค่ะเว้าให้ฟังวางแผนหลายๆอย่างอ่านะคะรอลุ้นกันค่ะพี่น้องจ๋านะคะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ พี่น้องไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย